สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ เครื่องปรับอากาศมีเดีย
วันนี้ทุกคนบอกว่า Imperial House มาเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยแต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีคู่แข่งผมต้องแข่งกับตัวเอง ผมเองผมไม่หยุดผมจะพัฒนาให้เขารู้ว่าเหนือกว่านี้มันยังมีอีก ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่งานก่อสร้างค่อนข้างบูมยุคที่กำลังฟองสบู่กำลังขึ้นเลยงานก็เข้ามาเราก็คิดว่าเราเก่งรับงานมาเยอะแยะมากมายคืองานก่อสร้างเนี่ยน่ากลัวตรงที่ว่าเวลาเรารับงานเข้ามาเนี่ยเราเบิกเงินก่อนทำงานส่งที่หลังถ้าคนที่ไม่ควบคุม
โอ้โหกำลังขึ้นกำลังขึ้นขึ้น ดีๆ
ให้ดีๆเนี่ยสุดท้ายมันก็จะมีปัญหาผมก็ติดกับตรงนี้เหมือนกัน เงินเข้ามาไปซื้อที่เก็งกำไรไปซื้อหุ้นโอ้ยฟองสบู่ก็ใกล้จะแตกแล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้ตัวธนาคารปล่อยกู้แพงแค่ไหนก็กู้คือจำได้ว่าตอนนั้นผมเคยจ่ายดอกเบี้ยสูงถึง21%กู้จนไม่มีเงินจ่ายดอกให้ธนาคาร
ครับ
โชคดีอีกเหมือนกันว่าช่วงนั้นได้เรียนในระดับปริญญาโทในเรื่องการบริหารธุรกิจมา
นั่นคือ MBA
ครับผมคือจริงๆบริษัทเนี่ยมันไปก่อนที่จะจบแล้วช่วงนั้นเขาสอนให้ระดมทุนถ้าคุณจะกลับมาคุณต้องระดมทุนขึ้นมาใหม่ผมก็เขียนแผนธุรกิจขึ้นมาใหม่เราก็เอาผลงานในตลอดระยะเวลา
ในการที่เราเขียนเนี่ย
เกือบ10 ปีที่เราเคยทำมาคือสมัยก่อนเนี่ยผมรับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมรับทั้งตึกแถวบ้านโรงงานเยอะแยะมากมายแต่ผมก็เอาผลงานที่เป็นเฉพาะบ้านเข้าไปในแผนธุรกิจของผมจบออกมาแล้วก็เปิดตัวบริษัท
ทุกอย่าง ฮะ
The Emperor House งานแรกที่ผมได้เป็นงานที่หลังจากฟองสบู่แตกแล้วมีลูกค้าที่กล้าสร้างบ้านกับผมเนี่ยสมัยนั้นบ้านหลังแรกรู้สึกจะ40กว่าล้านแต่ลูกค้าบอกผมว่าไงรู้ไหมฮะ40กว่าล้านเนี่ยลูกค้าสร้างบ้านหลังนี้ได้ฟรีผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงฟรีเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ส่งออกพอค่าเงินมันเปลี่ยนเขาก็ได้เบิ้ล25เป็น35หรือ40บาทเนี่ยส่วนต่างสมมุติว่าเขาขายได้1ล้าน US เขาก็มีส่วนต่างเข้ามาอีก20กว่าล้านเพราะฉะนั้นบ้านนั้นเขาได้ฟรี
ได้ฟรี
อย่างนี้แสดงว่าช่วงนั้นผู้ส่งออกก็คงดีก็ยังมีช่องว่างถึงลูกค้าไม่เยอะแต่ลูกค้าของผมเนี่ยมีกำลังซื้อสูงมาก
ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นแหละว่าทาง The Emperor House เนี่ยสไตล์บ้านของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบหรูอลัง แล้วเราหาสไตล์นี้ได้ยังไงตอนแรกที่เราทำ
คือมันเป็นความชอบส่วนตัวก็ว่าได้นะครับประจวบเหมาะกับว่าลูกค้าต้องการบ้านสไตล์นี้พอดีลูกค้าผมรายแรกเนี่ยผมไปหาเขาเนี่ยเขาจะมีภาพหน้าตาตึกโรมันอยู่ตึกหนึ่ง
คือเป็นแบบ reference ที่เขาไปถ่ายมา
วางอยู่บนหน้าโต๊ะเลยเนี่ยคุณสุรชัยคุณสร้างให้ผมได้ไหมเนี่ยหลังเนี่ยผมดูแล้วโหแต่ผมก็ได้ครับได้ไปก่อนนะครับจนสำเร็จหลังแรกทีนี้บ้านคลาสสิกหรือบ้านโรมันที่พูดกันถึงเนี่ยทำไมต้องเป็นโรมันหลายคนถามจริงๆถ้าเกิดย้อนนึกไปเนี่ยความเป็นโรมันเนี่ยมันมีมาเป็นพันปีแล้วแบบที่ออกมาเนี่ยมันมีมาตรฐานของมันวันนี้อีก100
ฮะ
ปีข้างหน้าสัดส่วนมันก็ยังคงที่อย่างนี้มันก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน
ลูกค้าหลายคนก็แบบไปเที่ยวมาจากอิตาลีเนี่ยแหละ เห็น painting อยู่ข้างบน Sistine Chapel อยากจะมีบ้าง ทางเราก็จัดการได้เหมือนกัน
คือ จัดการได้คือ
แล้วไปหาใครมาวาดนะฮะ
ก็ต้องไปตามหาจิตรกรที่เขามีฝีมือทางนี้โดยตรงต้องนอนวาดกันนะครับตั้งนั่งร้านนอนวาดกันสดๆหน้างานถ้าเราจะสังเกตเห็นตัวบ้านที่มีลักษณะบัวปูนปั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นบริษัทเราบริษัทเดียวที่ยังปั้นสดอยู่
อย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นแบบ signature หรือลายเซ็นของเราไปแล้วหรือยังครับ The Emperor ในเมืองไทยจะทำบ้านในสไตล์แบบนี้เท่านั้น
หลายคนถ้าจะคุ้นกับหน้าตาของบ้าน Emperor House ก็จะคิดอย่างนั้นครับว่าจะเป็น
ครับ
signature ของ Emperor House ไปแล้ว
ครับ และการเราจะทำบ้านหรูหราแบบนี้ลูกค้าทุกคนเนี่ยต้องเป็นคนที่มีสตางค์ค่อนข้างเยอะ แล้วเราจะเข้าไปทำความรู้จักลูกค้าเหล่านี้ได้ยังไงฮะ
ผมก็ค่อยๆศึกษาลูกค้าในแต่ละรายนะครับว่าอะไรทำให้เขาอยากได้บ้านขนาดนี้ก็เลยพอมาสรุปได้ว่ามันมีคำอยู่คำหนึ่งซึ่งจะสามารถแทนกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้ก็คือคำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอันนี้เรื่องจริงเลยนะสมัยก่อนเขาเป็นเด็กขายกาแฟ
ครับ ครับ
ปั่นจักรยานส่งกาแฟเห็นบ้านหลังใหญ่ๆโตๆเขาอยากจะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาอยากได้บ้านหลังนี้เขาทำธุรกิจมาจนประสบความสำเร็จเขาหวังที่อยากจะได้บ้านหลังนี้เนี่ยเพื่อที่จะบอกให้คนทั่วไปได้รู้ว่าเขามาถึงจุดที่สำเร็จในชีวิตเขาเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเขาแล้วถ้าอยากได้ตรงงานตรงนั้นมาหาผม
ผมเคยทราบมาว่า2อย่างนี้มันขัดแย้งกันเขาบอกว่าความครีเอทีฟในการที่จะสร้างบ้าน ความต้องการของเราบางทีมันอยากจะได้มุมนี้แบบนี้ แต่ฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราให้ความสำคัญมากเหมือนกัน
สมัยก่อนผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีอิทธิพลมากขนาดนั้นนะ
สรุปว่ามันมีมากจริงๆใช่ไหมฮะ
มีมากจริงๆคือมากถึงขนาดว่าก่อนออกแบบผมต้องคุยเรื่องฮวงจุ้ยก่อนถ้าออกแบบไปแล้วฮวงจุ้ยตามมานี่ต้องกลับมาแก้ใหม่หมดอันแรกเลยผมว่าก่อนที่จะคุยกับสถาปนิกของผมผมเชิญสินแสมาคุย
เหนื่อย
นะครับผมก็จะมีสินแสซึ่งปัจจุบันก็จะมีอยู่หลายท่านนะครับผมเองโดยหลักแล้วเรามีประสบการณ์มา20
ครับ
กว่าปีเนี่ยพอจะรู้หลักของสินแสอยู่บ้างคอยคุมแบบให้เป็นไปตามลักษณะที่ไม่ผิดฮวงจุ้ย
ครับ
นะครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจ
นี่คือสิ่งเราสร้างให้คนอื่นถ้าเป็นบ้านของเราครับเรายังอยากเป็นโรมันอยู่หรือเปล่า
คือผมอยู่ตึกแถวมา30กว่าปีแล้ว
ครับ
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ตึกแถวคุ้นกับมันก็ใช้ชีวิตที่ง่ายนะครับเน้นเรื่องประโยชน์ใช้สอยมากกว่ามีห้องนอนห้องทำงานแล้วก็มีมุมอ่านหนังสือแค่นั้นเองครับผมไม่ได้หรูหราอะไรมาก
ครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเจ้าของ The Emperor House เนี่ยบ้านเขาต้องเป็นคลับเฮาส์เลย
<laughs>
บ้านเขามันจะต้องมีเสาใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านเป็นทำเนียบรัฐบาลเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับ บ้านที่เห็นทุกหลังเนี่ยบ้านลูกค้าทั้งนั้นนะครับ
<laughs> แล้วเรามีการวางแผนยังไงบ้างครับสำหรับอนาคตของ The Emperor House
ผมจะพยายามถ่ายทอดทั้งประสบการณ์วิชาการทุกอย่างเท่าที่ผมรู้ให้กับลูกน้องทุกคนเพื่อเขาจะได้สร้างโดยที่ผมไม่ได้คาดหวังนะว่า generation ต่อไปจะต้องเป็นลูกของผมไม่ใช่ generation ต่อไปจะต้องเป็นพวกเขาเนี่ยแหละอย่างเมื่อปีกลายเนี่ยผมก็พาพนักงานของผมเนี่ย ไปดูงานที่อิตาลีเลยคุณต้องไปดูต้นแบบต้องไปดูตัวจริงให้เขารู้ว่าเหนือกว่านี้มันยังมีอีกนะครับคืออย่าไปเทียบกับคนที่เขาด้อยกว่าเราต้องเทียบคนที่สูงกว่าเรา
ฮะ เราต้องเทียบกับ ฮะ
นะแล้วก็จะเกิดการพัฒนาแล้วก็ทุ่มกับการที่ส่งเขาไปเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยหลายคนแล้วก็มาช่วยกันสร้างรุ่นผมอาจจะถึงยุคที่หมดยุคไปแล้วก็ได้พวกเขาต้องเก่งกว่าผมมันถึงจะต่อยอดความเป็น The Emperor House ต่อไปได้
แล้ววันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับกับ The Emperor House ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะคุณสุรชัยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ เวลาบ้านกว่าจะเสร็จขึ้นมาแต่ละหลังเนี่ยมันต้องทุ่มเทมากมันยาก บ้านพวกนี้มันจะมีเอกลักษณ์แล้วผมคิดว่าผลงานพวกนี้จะอยู่ต่อไปอีกหลายหลายสิบปี ผมกล้าพูดได้ว่าบ้านพวกนี้เนี่ยผมสร้างทั้งนั้นมันเป็นความภูมิใจลึกๆ
ผมหวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะครับจากเรื่องราวและประสบการณ์ชีวิตของคุณสุรชัยในวันนี้และวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจกลับมาเจอผมได้ใหม่ 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับทุกคืนวันอังคารคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ